อ้าวปลา โอ้ตัวที่มอนเมื่อกี้นี่บ่ อ่ะ มา บ่ต้องแหกพันไม่จังออมคักเมื่อกี้นี่ แม่นบ่พันโอ้ปะตองกายย่างง่ายเลยปอ อ่ะอยู่ตอนนี้วังห้างนะครับเด้อ เป็นเพื่อจะค่ายหอนกันลงมาครับเฮ้อประมาณเศร้าล่ำคนประมาณสี่สิบ เออผู้ไอเสียวกำลังยก อึ๊บกระดุง ปึ๊บ เปล่าฟาว มีแต่โคตรเซียนนาตกลางทั้งนั้นครับ ป่ากระจักกระลบไปทั้งเลอลบเส้นกระจอกละไปถือเส้นพันลบเส้นพันแล้วมาถือเส้นยันอยู่นี่ ลบจากเส้นใหม่ก็ไปซื้อเส้นโอดเส้น เออเส้นม่านเส้นเขียวจักละลบเพิ่มไปถือเพิ่ม โอ้ย นี่ครับนี่เจ้าจำเราครับ นี่พี่ลืมครับเอากำลังห้างเอาบาทไหนลืม เอาเลยมงนี้นะย่ามาทึกกระดุงนะมีแต่ปลาขาวบอน โอ้ยทำสายันเนี่ยพอดีมาไหลเสือมอง อ่าหลายคนครับจอบบ้อนครับจอบบ้อนคือ เออจอบบ้อนคือเพ่งเล็งเออแหใส่แขนไว้เพ่งเล็ง ถ้าปลาตัวไหนขึ้นมาหายใจเออเรียกว่าบ้อนครับ เออ เออ อ่านี่ครับพี่แบร์ครับเสื้อแดงๆนี่ครับ อ่า อ่าโอ๊ตไปถือซ้ำโอ้ยมาเลี้ยงควายเสียไป ไอ้เขียวยานยานดำบ่นี่คือลบอยู่แต่ในจอบแต่ในหมแท้ ฝั่งนั้นครับแขกครับ ได้จากโลอะไรแบะ ได้จากโลละ โอ้ยตัวมีสิบตัวกับตัวใหญ่กะ อู้แหกพันใหญ่คักว่ะ ว่านแต่ละเธอนี่มารัศมีสิบเมตร
ได้ย่อกระดุมมือนี่
ท่านได้ย่อใส่ยินย่อ
เออให้ร้าน ไอ้ลุย ได้หลายกว่าเสื้อมองเมื่อนั้นอยู่บ่ อ๋อดูครับแต่ละเซียนครับ สนุกสนานครับเป็นเพื่อฮ้อนกันมาเด้อ ว่างห้างบ้านเฮา
โอ้ย
เออ <laughs> อ่า
เอาขึ้นไปปิ้งเนี่ยไปเก็บเหล้า
เออ เราดูของ
ไปเรื่อยๆซะก่อน
เซียนพี่แบ้ครับ ไอ้เต็มกล้องโฟมร้อยไหม เบิ่งหอยใหม่คือคักคือคักอยู่กล้องโฟมพู โอ้ วังห่างบ้านเฮาครับน้ำห่างบ้านเฮาครับ น้ำห่างบ้านเขามีเคยรับไหลปูป่าธรรมชาติมีกินตลอดปีสำหรับคนหา เออมาได้เลย
หากระซื้อกินนี่
ว่าจะเป็นกระดูก อ๋อ โบของไอ้รวยครับเบิ้งเอาครับปลาตองใหญ่ <laughs> เอาไว้สักสามปีนะมันจะได้โลหนึ่ง เป็นเลยให้เป๊ะ จอบบอลอย่างเดียวพอดีนี่ <laughs>
รถหมอกำลังดูดไปท่าน
เออสะพานสะพาน
อะไรคือบ่ให้ได้เลยครับ ว้ายค่อยไปมุงค่อยบักค่อยชอบจะไปจ้ามันยักตายไปเจ้า โลกเข้าไป
เอามงเริ่มมงเริ่มเอาคือบอลใหญ่แต่ว่าบาดเหือโกม ก็ โอ้ยแห่แรกนะโกมแน่นอนลุ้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 น เอาปะตองไก่แล้วครับโอ้ ประมาณ จักโลไปปลายเนาะ บอได้การหมานหมาน
อยู่หน่อยเลย